สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยได้รับพัสดุนะคะ เป็นพัสดุมาจากอ่า น้องเอหรือว่านฤมิตร แซ่ตันของเรานะคะ ลูกสาวที่น่ารักนะคะ เราได้คุยกันเรื่องของการทำบุญเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อวันที่ อ่า วันที่เท่าไหร่นะพี่จอยจำไม่ได้นะคะ เป็นวันที่คุณสามีเข้าไปฉีดวัคซีน เข็มแรกนะคะ พี่จอยก็ได้เอาข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ไปเลี้ยง กับ ประชาชนนะคะที่มาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ ร้อยกล่องก็มันไม่มากนะคะ ไม่มากสำหรับประชาชนที่เยอะมากๆเลยที่ไปฉีดวัคซีนนะคะ แต่ก็หลายๆคนก็ร่วมมือร่วมใจกันหลายๆคนก็มีหลายอย่างมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งอะไรนะคะ ก็คุยกับลูกเอว่าวันที่สามสิบคุณสามีของแม่จอยก็จะมีการ ฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ในส่วนของพี่จอยนี่ฉีดไปแล้วนะคะ ฉีดไปครบแล้ว แล้วตอนนี้ก็ฟื้นตัวแล้วหลังจากที่อ่าเมามันกับเข็มที่สองมาสองวันนะคะ ก็คุยกับลูกเขาว่าเออแม่จอยจะทำ จะทำเอ่อ เอ่อจะทำกระเพาะปลาเนาะกระเพาะปลาแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ไปเข้าห้างไม่ได้อะไรเนาะขาดแต่ว่าอย่างอื่นแม่จอยหาได้แต่ขาดแต่ว่าเห็ดหอมเนาะเห็ดหอมมันหายากนะเพราะว่ามันต้องไปซื้อห้างอย่างเดียวแล้วก็ลูกเอเขาก็อ่ายินดีนะคะยินดีแล้วก็น้องเขาก็ส่งเห็ดหอมมาให้เนาะเรามาดูด้วยกันนะคะว่าอ่า บอกให้น้องเขาว่าเอาแค่เพราะว่า เอ่อ พี่จอยหรือว่าแม่จอยทำแค่เบอร์หม้อเบอร์สี่สิบนะคะเมื่อหม้อเบอร์สี่สิบก็ เอ่อเอาแค่สามถุงก็พออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ ไม่รู้ว่าลูกเขาจะส่งมาให้กี่ถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีกระเพาะปลาแล้วก็มันก็จะมีอ่า ไข่นกกระทาด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเนาะ นะคะลูกเขาก็บอกว่าดีใจนะคะที่แม่มาบอกบุญนะจริงๆแล้วนะ อ่าอยากจะทำเองวันนั้นข้าวกล่องร้อยห่อก็ร้อยกล่องนะคะร้อยกล่องทำเองแต่ก็เออ ก็ให้ให้ไปคุยกับลูกเอเฉยๆนะคะก็อยากให้ลูกเอก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ อันนี้น้องเขาก็ยินดีเนาะเพราะว่าอ่า เห็ดหอม น้องเขาเคยส่งมาให้นะคะ มันสวยแล้วก็ก็เลยติดใจนะพี่จอยก็ติดใจนะคะ ชอบ ชอบว่าเออเห็ดหอมเขาเอ่อใหญ่และสวยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมาก ใหญ่ด้วยนะคะ อ่าตราปลาทองนะคะ ตราปลาทองเนาะ บอกให้น้องเขาส่งมา อ่าสามห่อ อันนี้ก็จะเป็นจิ๊กโฉ่นะ จิ๊กโฉ่บอกว่าให้เอาสักขวดสองขวดนะน้องเขามาให้สามขวดเลยนะคะ จิ๊กโฉ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ บอกว่าเห็ดหอมสามห่อนะคะสามห่อ แต่น้องเขาส่งเห็ดหอมมาให้สี่ห่อเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตวางกล่องนะ นี่ค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ ตราปลาทองนะคะ นะคะใหญ่เยอะนะคะ อ่าพี่จอยคงจะคงใช้ไม่หมดนะเต็มที่ก็พี่จอยก็น่าจะใช้ประมาณสองถุงนะคะ ว่าบอกให้น้องเขาแล้วว่าเอาแค่สองถุงก็พอแต่น้องเขามาให้สี่ถุงเลยนะคะ สี่ถุงนะคะ แล้วเราก็เอาไว้ทำโอกาสต่อไปนะคะ ในส่วนของเอ่อ กระเพาะปลาพี่จอยก็สั่งกระเพาะปลาไว้แล้วกระเพาะปลาไข่นกกระทานะคะ ในส่วนของพวกหน่อไม้อะไรเดี๋ยวพี่จอยไปสวนนะคะ ไปสวนแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกน้องเขาขุดมาให้เนาะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกเอมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมทำบุญกับแม่จอยนะคะ แล้วยังไงเราก็จะรับบุญทุกคนที่ชมอ่าดู อ่าการรีวิวตอนนี้ก็จะได้รับบุญพร้อมกันด้วยนะคะ ใครที่ อ่าเป็นเพื่อนกับอ่าพี่จอยแม่จอยนะคะ เราก็อ่าจะรับบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันที่สามสิบ อ่า พี่จอยจะลงมือทำแต่เช้านะคะ เพราะว่าจะออกไป อ่า เอาไปโรงพยาบาลก็จะประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ เราต้องรีบทำเนาะ ก็รายละเอียดมันก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็จะต้องต้มอกไก่นะ อกไก่ก็ต้องไปฉีกเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆนะคะ อันนี้ก็คือจิ๊กโฉ่นะคะ จิ๊กโฉ่ นะคะ เป็นสามขวดนะคะ น้องเขาส่งมาให้นะคะ จิ๊กโฉ่ ก็คงใช้ไม่หมดนะคะ ก็คงจะเอาไว้ตอนต่อไปเนาะ ก็คือจิ๊กโฉ่ก็คือซอสเปรี้ยวนี่เองนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูวันที่สามสิบจะอร่อย แล้วก็ขายดีได้ขายดีขนาดไหนนะคะ แล้วพี่จอยก็จะต้องเตรียมกล่องพลาสติกด้วยนะ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาก็ต้องใช้กล่องโฟมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะอันตรายเนาะ ใช้ใช้เป็นกล่องพลาสติกที่กันความร้อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์อ่าหมายถึงว่าเอ่ วัตถุดิบวัตถุดิบ ก็เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ ค่ะแต่ว่า อ่าเดี๋ยวพี่จอยก็จะ ไปไปหาอีกทีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่จอยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอ่าแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ